อ่ะเจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพวันทิพรัตน์วันนี้พระอาจารย์ไพวันทิพรัตน์ สิมารดน้ำต้นไม้พี่น้องเพราะว่าใส่ปุ๋ย ต้นส้นส้มไว้ ก็ฝนตกอยู่ดอกแต่พระอาจารย์เอาปุ๋ยส้นส้ม มาใส่เพราะว่าให้มันแตก ไม่เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่นเอามาให้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศ รดน้ำต้นไม้พระอาจารย์เอาปุ๋ยมาใส่ก็บ่ได้รดหลายดอกพี่น้อง เนี่ยต้นดอกไม้ข้างห้องกันเลย โอ้น้ำพงแล้วน้ำพงแล้ว น้ำพงแล้วน้ำพงแล้ว ใส่แล้วพระอาจารย์ใส่ปุ๋ยแล้วล่ะ ใส่ไว้ ต้องหดให้ปุ๋ยมันละลาย ยันฝนบ่ตกคันปุ๋ยบ่ละลายบ่ละลายยันมันตาย ปุ๋ยมันเข้มเลยปุ๋ย เป็นเม็ดอยู่ มันทันได้แตก ต้นบอนน่ะ บอนต้นบอน เปิดน้ำใส่ ใส่กะละมังหัวอีก ขังน้ำไว้น้ำบ่ขัง ฝุ่นกับฝุ่นอันนั้นเด้นี่ ฝุ่นใบมะขามขวดใบมะขามไว้ ถือน้ำก็คือมันคือมันบ่เปียก ปุ๋ยที่เพาะ ต้นดอกไม้ว่าสิเพาะต้น ขยายต้นนี้ออก ให้ฝนเศร้าตกก็จังสิขยาย เอาปุ๋ยละลายแล้ว เดี๋ยวสิ พาไปรีด กิ่งไอ้ใบสักก่อนจังหน่อย รีดกิ่งใบสักก่อนพี่น้อง เอาปุ๋ยมันกันละลายแล้ว อ๋อหยอกกันดีกว่า เห็นหยอกกันมาหน่อยหยอกกัน เออ ไปกัดกันให้ดังวัน ฮะ ไปกัดเอาหมอกให้ยัง บ่ออกโศก มักตูบ หยอกกันให้หน่อย ฮะ โอ้ เดี๋ยวไปลิต้นอันนั้นพี่น้องฮะไปลิ ลิใบสักกิ่งใบสักจังหน่อย เพราะว่ามันนั่น ทึบโพดนะ ทึบหลายก็บ่ดี ลิออกให้มันโล่งจังหน่อยนี่ ใบสักเฮา สิลิถึงว่าบูเท่านั้นล่ะ เดี๋ยวหาเก้าอี้มา ขึ้นโอ้ยันบ่ถึงอยู่พี่น้อง มันบ่เอาบันไดเก้าอี้มาง่อยมาเก้าอี้ก็บ่ได้ โอ้ว่าสิลิก็อาจจะบ่ได้ลิอะพี่น้อง บ่ถึงยื้อบ่ถึง โอ้หงปลูกไว้นาแต่ก่อนนาแล้ง ปลูกไว้แต่ก่อนนาแล้งเป็นหมาก โอ้ออกหมากแล้วตัวสิได้ตำแล้วตัว สมุนก็แล่นน้ำหลัง ไปใส่ไปน้ำได้สมุนนี่กันเลย ธรรมดา สิลิ กิ่งมันขัดบ่ถึงซ้ำพี่น้องเลย บ่ได้ลิและ เรื่องสมุนนี่เอ้า <laughs> แล่นนั่นแรงๆแรงๆอ่ะเดี๋ยวมีอย่างพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกพี่น้องญาติโยม เอาซ้ำนี่ซะก่อน มีเคลื่อนไหวทั้งใดทั้งอยู่วัดโสภารามเดี๋ยวพระอาจารย์สิ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งวันนี้ก็ครึ้มก็ฝนสิตก เช้านี่ก็ฝนตกลัดเช้าเช้า พระอาจารย์แต่งกิ่งต้นม่วง แต่งออก ให้มันอันนั้น อ่ะเอาซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องญาติโยมเนาะเดี๋ยวมี การเคลื่อนไหวเดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากรดต้นไม้แล้วฝนตกพี่น้องญาติโยม ฝนตกแฮงเลยพี่น้อง ฝนตกลัดเช้าเลย หลังจากรดพระอาจารย์รดน้ำต้นไม้แล้วก็ฝนก็เทลงมาใส่ปุ๋ยไว้ อันนั้นใส่ปุ๋ยไว้แต่ต้นส้นส้มต้นดอกไม้นะพี่น้องญาติโยม พอรดน้ำแล้วก็ฝนตกว่าสิมาลิกิ่งไม้ฝนตกซ้ำก็เลยบ่ได้ลิกิ่งไม้ก็บ่มีบันไดง่อยลิ ก็บ่ได้เละเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกอยู่ บ้านพระอาจารย์ บ้านจังหวัดมุกดาหารพี่น้องญาติโยม เอฟ ซี เป็นไดน้อพี่น้องทางไทยทางลาวทางฝน ฝนตกอยู่บ่ตกแห้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะอาจสิตกทั่วฟ้าเบิดคู่อันนั้นเนาะพวกพี่น้องญาติโยมเนาะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ฝนตกพี่น้องนะโยม ต่อจากเมื่อวาน วานพระอาจารย์ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งการแต่งต้นไม้ วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศมานี่ ประมาณบ่ายสองโอ้ตกแห้งเลยพี่น้อง สายฝน ฝนตกแห้งขนาด มาแรงแล้ววัน มีดอนอยู่แล้วพระอาจารย์ว่าอยู่กระต๊อบเฮาคือเก่า กระต๊อบมาทางขันน้ำฮ้อนพี่น้องกันโยม ขันกาแฟช่วงบ่าย ภาพบรรยากาศฝนตกโอ้ ตกแรงตกแรงมาแรงแล้วเปียกเปียกเปียก น้ำสายข้าพี่น้อง น้ำสายคาเดี๋ยวที่ปิดกล้องเสียก่อนพี่น้องยานฟ้า ไหลพี่น้อง อันว่าฟ้านไว้ในท่วมเมื่อ ทางนี้เป็นทางสายน้ำ รถ นมเพิ่นมาพักฝน เพิ่นมาขายนม เพิ่นมาพักฝนเสียก่อนฝนตก วัดโสภารามของเรา น้ำมันไหลลงมานี่เบิดเลย ไหลน้ำ ต่ำครับ ตกมาซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ท่วมเบิดพี่น้อง อาจารย์ว่าสิเอาอันนั้นมาใส่อยู่ เทปูนอยู่อ๋อที่ขึ้นไป อาจารย์จะเทปูนอยู่ อันนี้คนน่ะเปียก โอ้ตกแห้งเตือเลย เพิ่นมาขายนมเพิ่นมาพัก ฝน ตก บรรยากาศน้ำไหล น้ำมันมาทางเดียวเบิดน่ะมันลงมานี่เบิดน้ำพี่น้องญาติโยม เลยลงไปทางอื่น ลงมาทางนี้เบิดเลย โอ้นี่เป็นภาพบรรยากาศฝนตกยามตอนเช้าพี่น้องตกตั้งแต่คืนตกแห้งขนาดญาติโยมตกอีกแล้วเมื่อวานนี่ก็ตกมื้อนี้ก็ตกพี่น้องมื้อนี้ตกลัดเช้าเลย จะออกบิณฑบาตได้บ่พี่น้องเลย วันนี้ฝนตกลัดเช้าเลยจะออกบิณฑบาตได้ไหมโอ้ดอกไม้คืองามแท้ ดอกไม้งามขนาดพี่น้อง ดอกไม้สวยงามมากอากาศฝนตก ตกตะคืนนี่คุณพี่น้องญาติโยมเอ้ย จะออกบิณฑบาตตอนเช้าได้บ่บุมื้อนี้ ทางหลังวัดพุ่นก็โอ้คักขนาด ตกเป็นทรายเลยพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งทางหลังวัด อากาศฝนตกทางหลังวัด โอ้ขาวเบิดเลย เดี๋ยวบ่เห็นเลยพี่น้องญาติโยม เขาอยู่ทุ่งนาก็เขียว เป็นหยังไง เออเป็นหยังไง ฮ้อนนะ โอ้ตกแห้งเหรอวะ มันไปดังไฟก่อนพี่น้อง ดังไฟก่อนต้องการเอาฮ้อนเฮาก่อน ฝนมันตกพี่น้อง ตกแห้งขนาดเลย แม่นธรรมดาน้ำหลายหลาย ดังไฟติดบ่บุ ฝนมันตกโอ้แล่นมาน้ำบ่ เปียกแล้วแล่นมา เป็นภาพบรรยากาศฝนตก น้ำตกไหลลงอีกแล้ว เปียกแล้วเปียกแล้วจะก่อไฟได้ไหม โอ้ต้องการเอาห้อนเฮาคือตากฝน โอ้น้ำมันไหลลงทางนี่พี่น้อง นะ อังเลย น้ำอังเลยน้ำอังเลย ไหลมาน้ำ นั่น มัน ท่วมเบิดเลยตอนไหลมาเนาะ ทรายนะพี่น้องทั้งน้ำไหล น้ำแกงออกบานนี่แหละญาติโยมไป ออกแท้น้ำแกงออกว่านี่ออกว่าได้แหละ เราไป น้ำสิไหลลงไปนี่พี่น้องตอนนี้มันต่ำ เดี๋ยวว่าสิ หน้าแล้งก็จะเอาดินมาลงตอนนี้สิเฮ็ดห้องน้ำใหม่ตอนนั้น เดี๋ยวพระอาจารย์ดังไฟก่อนพี่น้อง ก่อไฟต้มน้ำร้อนก่อนพอได้ผิง นั่นคือ มาตบิณฑบาต เดี๋ยวพระอาจารย์ที่เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องญาติโยม ไป ภาพบรรยากาศ ฝนตกบรรยากาศฝนตกญาติโยมดังไฟต้นห้อนกัน มาหน่อยก็นั่งงอก หนาวมันนี่ฝนตกไหมพี่น้องพายุเข้า เอาตั้งเข้าตะวันนี่ อันนี้ก็เทลงมาเลย อาจจะไปยินเสียงพระอาจารย์เด้อพี่น้อง ฝนตก พระอาจารย์ ก่อไฟก่อน เอานี่ละอ้อยฮะ นี่แนวอ้อย เปียก หาแนวอ้อย หาเอาเสื้อเพิ่ม อ้อยพี่น้องกันนั่นไม่ติดอะไรเรื่อง อันนี้คือสิบ่ได้ออกบิณฑบาตแล้วมื้อนี้ฝนตก ไปดิ กินอา ฉันอาหารญี่ปุ่นแล้วพี่น้องฝนตก คือสิบ่ได้ยินเสียงพระอาจารย์หรอกวะ ฝนตกแห้งสังกะสีต่ำ ฟ้าฝนตาก ฝนตกทั้ง ฟ้าบรรยากาศพี่น้องมันก็เศร้า จากฝนตก พี่น้องเห็น ทางเข้าตะวันเลย เลย มีพายุเอา เจอสิมีน้ำท่วมหมดแล้วเนี่ย น้ำแกงขึ้นพี่น้องญาติโยมน้ำ พอดีดันแม่น้ำโขงดัน แม่น้ำโขงมุกดาหาร หนองคายหนองคายนครพนม มาจีนแถว พื้นเปียกโอ้ยสิเปียกไหนไม่รู้ มาเที่ยวพื้นปล่อย พื้นเปียก มันตกแรงแล้ว เรือมาใส่ เป็นเปียกเป็นเปียก ว่าอะไรหนาว หนาว หนาวพอมัน ว่ากันหน้าหนาวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปกัน ไม่ได้มันบ่ติด